ครับวันนี้ผมจะนำเสนออีกหนึ่งคลิป นะครับ ซึ่ง เป็นคลิปที่เก่าแก่มากมีอายุเป็น หลายพันปีมาแล้วนะครับ มีมวลสารเนื้อหาสาระซึ่งสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนครับเป็นพันๆปีเลยฮะเดี๋ยวเชิญชมนะครับ เนี่ยนะฮะเนื้อหา สาระ มวลสารนะครับ ซึ่งสืบทอดกันมา นับอายุเป็นพันปี นะครับ เสียดายที่ท่านผู้ชม ไม่ได้กลิ่นนะครับถ้าเกิดได้กลิ่นจะหอมมากเลยนะครับ